สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ใบงานนี้ ให้นักเรียนอ่านประโยคคำสั่งต่อไปนี้แล้วให้นักเรียนปฏิบัติตามคำสั่ง เมื่อปฏิบัติแล้วให้ใส่เครื่องหมายถูก อ่า ข้อที่หนึ่ง Please stand up Please stand up หมายถึง อ่ากรุณา ยืนขึ้น เด็กๆทำหรือยัง ถ้าเด็กๆทำแล้วเด็กๆก็เขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อไป Please sit down ก็หมายถึงกรุณานั่งลง กรุณานั่งลง กรุณา นั่งลง นะคะ อ่าเด็กๆทำหรือยังทำแล้วฝึกพูดแล้วก็ฝึกทำนะคะแล้วเด็กติ๊กถูกไปว่าทำแล้ว Please stand up เอ้ย Please sit down stand up คือลุกขึ้นยืนยืนขึ้นนะคะ Please sit down นะคะตรงนี้ Please sit down นะคะเด็กๆต่อไปข้อสาม Please open the window Please open the window ก็หมายถึง กรุณาเปิดหน้าต่าง กรุณาเปิด หน้าต่าง นะคะ อ่าเด็กๆก็เปิดหรือยังอ่าเปิดแล้วทำเป็นไหมทำเป็น อ่าก็ติ๊กถูกนะคะ อ่าเด็กๆฝึกทำนะคะ อ่าเด็กๆฝึกทำนะคะตรงนี้ อ่าเด็กๆทำข้อไหนได้นะคะหน้านี้ เด็กๆทำข้อไหนได้เด็กๆก็ ขีดถูกนะคะ อ่า อ่าลงมือทำค่ะ